สวัสดีค่ะ วันนี้มันจะเป็นส่วนสุดท้ายของบทที่ 5 Heckscher-Ohlin แล้วเนาะ ซึ่งที่เราจะได้เจอกันเนี่ยก็คือ Stolper-Samuelson Theorem นะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนขยายมาจากทฤษฎีบทส่วนอื่นๆ ที่เราได้เรียนมาแล้ว เราจะจำได้ว่าเรามี HO Heckscher-Ohlin เฉยๆ แล้วเราก็จะมีอะไรนะที่เพิ่งเรียนไป HOS เนาะ อันนั้นจะเป็น Factor Price Equalization Theorem แล้วก็มีตัวนี้ก็คือ Stolper-Samuelson Theorem ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นส่วนขยาย เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าเมื่อมีการจ้างงานเต็มที่ทั้งก่อนการค้าและหลังการค้า โดยที่การผลิตเป็นแบบผลตอบแทนต่อขนาดคงที่ การค้าระหว่างประเทศทำให้ปัจจัยที่ประเทศมีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ มีราคาสูงขึ้น และทำให้ปัจจัยที่ประเทศมีอยู่น้อย โดยเปรียบเทียบมีราคาถูกลง ส่งผลให้รายได้ที่แท้จริงของเจ้าของปัจจัยการผลิต ก็คือตัวค่าจ้างกับทุนดอกเบี้ยเนี่ยตัวผลตอบแทนทุนก็คือดอกเบี้ยเนี่ย แต่ละชนิดเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงของราคาปัจจัย คราวนี้ สมมุติว่าอย่างในประเทศ คือทั้งสินค้า F กับสินค้า M เนี่ยเนาะ ล้วนอยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ก็คือในสถานการณ์ที่มันเป็นข้อสมมุติของทฤษฎีเนี่ย เราบอกว่าทั้งสองสินค้าเนี่ย มันอยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ทั้งคู่ การที่เขาอยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ย นั่นหมายความว่ามันจะปรับเปลี่ยนยังไงก็ได้ จะปรับเปลี่ยนไปผลิตตัวไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ปัจจัยไปราคาตัวไหนเนี่ย จะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงมากกว่ากัน ตัวประเทศ I เนี่ย เมื่อมีการค้าเนาะ ราคาสินค้า PF เนี่ย ก็จะสูงขึ้น อันเนื่องมาจากว่าเขาอุดมสมบูรณ์ในสินค้า ไม่ใช่ในสินค้า อุดมสมบูรณ์ในแรงงาน เขาก็ถ้าราคาสินค้า F หลังจากมีการค้า ก็จะมุ่งผลิต F ใช่ไหม เขาก็อยากจะผลิต F มากขึ้น มันก็จะไปทำให้ค่าจ้างแรงงานซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ในการผลิต F เนี่ย ก็จะแพงขึ้น พอค่าจ้างแพงเนี่ย ตัว W มันแพงขึ้นเนาะ มันก็เหมือนกับว่าทุนเนี่ย มันก็ถูกลงอ่ะ มันไม่มีใครใช้ ใช่ไหม โดยเปรียบเทียบนะ ราคาถูกลงในที่นี้มันคือ อัตราดอกเบี้ยเนาะ เวลาเปรียบเทียบกันเนี่ย มัน เหมือนกับว่า สมมุติว่า ไม่ใช่ F 100 สิ มันคือค่าจ้างแรงงานเนี่ย แรงงานแต่เดิมเนี่ยถูกจ้างด้วยราคา 100 บาท ในขณะที่ทุนเนี่ยผลตอบแทนทุนเนี่ยอยู่ที่ 1 หน่วยเนี่ยก็คือ 50 อัตราดอกเบี้ย 50 สัดส่วนมันคือ 2 ต่อ 1 แต่ถ้าค่าจ้างเนี่ยเพิ่มขึ้น อีกเท่าตัวหนึ่ง เป็น 200 ในส่วน ดอกเบี้ยยังเท่าเดิมที่ 50 สัดส่วนเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 4 ต่อ 1 ถูกไหม ใช่ 4 ไหม ถูก 1 หรือว่าถ้าเราจะคิดกลับด้านกันก็ได้นะ มันก็เทียบเท่ากลายเป็น 1 ต่อ 1 0.5 1 ส่วน 2 กับ 1 ต่อ 1 ส่วน 4 ก็คือตัวทุนเนี่ยมันถูกลงโดยเปรียบเทียบ แบบเนี้ย อันนี้ พอเอาไปโยงกับทฤษฎีการอธิบายข้างบนเนี่ยนะคะ เขาจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่า หลังจากมีการค้าแล้วเนี่ย PF คือราคาระดับราคาสินค้าในประเทศเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น อันเนื่องมาจาก PF เนี่ยมัน มีราคาเพิ่มขึ้น คือ อาจารย์เขียนไปแล้วอะแล้วก็อาจจะไม่ได้อัดเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาอัดซ้ำอัดเสียงลงเสียงซ้ำทีหลังนะ จะพยายามพูดซ้ำให้ใกล้เคียงมากที่สุด คราวนี้ราคา PI เนี่ยเนาะมันเพิ่มปรับตัวสูงขึ้น พอปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้มันก็ส่งผลให้ PF สูงใช่ไหม ราคาสัมพัทธ์ของปัจจัยการผลิตเนี่ย มันก็ไปผลักให้ค่าจ้างสูง พอค่าจ้างสูงเนี่ยราคาสัมพัทธ์ปัจจัยการผลิตทั้งหมดเนี่ยก็สูงขึ้น ผู้ผลิตเนี่ย ก็จะใช้ สัดส่วนตัว K อะ K เล็กนะ ก็คือสัดส่วนทุนต่อแรงงานสูงขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะว่า มันเสมือนว่า แรงงาน มันใช้แรงงานต่อหน่วยเนี่ยทำงานร่วมกับทุนมากขึ้น ไม่ใช่แรงงานหนึ่งหน่วยเนาะ มันเหมือนกับ แรงงาน ที่จะต้องใช้ต่อหน่วยการผลิตเนี่ยมันต้อง เราใช้แรงงานเยอะอะในขณะที่เราไม่ใช้ทุนเลยทำนองนั้นนะ ตัวเนี้ยมันถึงไปผลักให้ตัว K เล็กเนี่ยมันสูงขึ้น แล้วผลของการที่สัดส่วนทุนต่อแรงงานเนี่ยมันสูง มันก็จะไปทำให้ MPL สูงขึ้นด้วย และเมื่อ MPL สูงขึ้น ก็จะกระทบกับ VMPL สูงขึ้นเช่นเดียวกัน โดยที่ VMPL เนี่ย มัน จะสูงขึ้นเท่ากับค่าจ้างที่มันสูงขึ้น VMPL คืออะไรนะ คือมูลค่าผลผลิตส่วนเพิ่มเนาะ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยต้องกลับไปดูที่ บทที่ 3 หรือว่าบทที่ 4 อาจารย์ไม่แน่ใจนะ ต้องกลับไปทบทวนเนาะ ถ้าจะให้ขยายความเนี่ย มันมาจาก ค่าจ้างแรงงานเนี่ย หรือว่า W เนี่ยนะ มันเท่ากับราคาสินค้าคูณกับ MPL ซึ่งไอ้ตัว P คูณกับ MPL เนี่ย มันก็คือ VMP ถูกไหม และถ้าเรากลับด้าน W เท่ากับ P คูณ MPL เนี่ย ให้ย้ายข้างกลายเป็นว่า MPL เท่ากับ W ส่วน P นั่นหมายความว่าถ้าค่าจ้างสูงขึ้น มันก็ถึงส่งผลกระทบให้ MPL กับ VMP สูงขึ้นตามไปด้วย ทั้งคู่เนาะ อันเนื่อง ถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่างไอ้ตัว VMPL ตัว VMP ตัว MP แล้วก็อัตราค่าจ้างเนี่ยส่งผลยังไง มันก็จะนำไปสู่ ข้อสรุปของ ทฤษฎีบทนี้ก็คือเขาบอกว่า ถ้า PF ในประเทศ I เนี่ยมันสูงขึ้น มันก็จะทำให้ PM เนี่ยราคาถูกลง เพราะว่า ปัจจัยที่ใช้ในการผลิต มันคือทุนใช่ไหมมันราคาต่ำอ่ะ มันก็เสมือนว่ามันถูกลงอ่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละของการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของราคาปัจจัย ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้ก็คือ ถ้าเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า F เนี่ยมันเพิ่มขึ้นคือเป็นบวกเนี่ยนะ ไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของค่าจ้าง ก็จะเป็นบวก ทิศทางเดียวกัน คือเปลี่ยนแปลงเท่ากันนะ ส่วน เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะลดลงมันจะเป็นลบฝั่งตรงข้ามกัน ในทำนองเดียวกัน ถ้ามันเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง PM ซึ่ง PM เนี่ย เขาใช้ ทุนเนาะก็จะสัมพันธ์กับดอกเบี้ย ก็ถ้า PM ลดลงตัวการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยก็จะลดลงด้วย มันเหมือนกับถ้า PF ฝั่ง PF มันบวกบวกอะ PF สัมพันธ์กับค่าจ้างบวกก็บวกเหมือนกัน ส่วน PM เนี่ยสัมพันธ์กับอัตราดอกเบี้ย ลบก็เป็นลบเหมือนกันแบบนี้ คือจริงๆเนี่ยนะตัว Stolper-Samualson เนี่ยเข้ามาขยายตรงที่ว่า หลังจากมีการค้าแล้วเนี่ย ปัจจัยที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ คือ I เนี่ยมีแรงงานอุดมสมบูรณ์ ราคาแรงงานเนี่ยมันราคาสินค้า F ที่เพิ่มขึ้นก็จะไปทำให้ราคาค่าจ้างเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็รายได้ของเจ้าของปัจจัยการผลิตนั้นๆ ก็คือเจ้าของแรงงานเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตามในลักษณะเดียวกับปัจจัยที่มี คือ I เนี่ยมีแรงงานเยอะ อาจารย์ย้ำอีกทีเนาะ แรงงานเยอะ แรงงานเยอะเอาไปผลิต F นั้นคนประชาชนในประเทศเนี่ยก็เป็นเจ้าของแรงงานใช่ไหม รายได้ที่แท้จริงเนี่ยของตัวที่เป็นเจ้าของแรงงานก็จะสูงขึ้น ในทำนองเดียวกับอันเนื่องมาจากค่าจ้างมันสูงขึ้น ถ้ามีอะไรอุดม คือหลังจากมีการค้าต่างประเทศเนี่ย ถ้าอุดมสมบูรณ์ในสินค้าไหน ในปัจจัยการผลิตไหน ตัวผลตอบแทนปัจจัยการผลิตนั้นและสินค้าที่ใช้ปัจจัยนั้นเข้มข้นจะสูงไปตามกัน ในทิศทางเดียวกัน โอเคไหม นี่คือความหมายของทฤษฎี ซึ่งอาจารย์คิดว่าก็ถ้าในส่วนของ 5.8 เนี่ยอาจารย์จะไม่พูดถึงละ อาจารย์จะข้ามไปเลย เพราะว่าด้วยการเรียนออนไลน์เนาะ มันน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับที่จะต้องเอามาใช้สอบ แล้วก็คิดว่าน่าจะขอจบบทที่ 5 ในส่วนของ Heckscher-Ohlin เนี่ยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันอีกทีก็คือในคลาสแล้วก็ในคลาสเนาะ แล้วเราก็จะขึ้นบทที่ 6 กันได้ละ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ